เอาลืมลูกลืมเต้าบัดนี่เอา
ดูนี่ นี่ดูนะ
เอา
มาจัดการนี่ใครวะ
ลืมลูกลืมเต้าบัดนี่เอา
ไม่อันนี้นะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
เอาทรงผมมาจากคือใครวะ
ทำไมคุณแม่จำลูกไม่ได้เหรอคะ
ลืมลูกลืมเต้า เอา
นี่ไม่
คือใคร
ดูนะ
ฮะ
เอาไปพูดเอาไปมองแจ้งผู้
มันมันย้อยได้ด้วย
ใช่ค่ะ ต้องมีการยืดหยุ่นมากนะคะ
มันมันยืดหยุ่นได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ my
โอ้
โอ้ย
god
กูอยากจะ
แม่คอย เนี่ยเขาก็ทำกับผมแบบเนี้ย
โอ้ยโอ้ยคุณแม่คุณแม่หนูหนูทำมาเยอะนะคุณแม่
เนี่ยเขาทำอะไรเขาก็ไม่
ไม่ได้ไม่ได้
แต่คนนี้สวยมาก
อันนี้กี่ อันนี้กี่ซีซี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อ๋อ
อันนี้กี่ซีซีคะ
อ๋อ
อันอันนี้เครื่อง สองพันซีซีเทอร์โบค่ะ
ไม่ใช่อันนั้นเครื่องยนต์รถครับไม่ใช่คนละเครื่อง
ใช่ไหม เอาไม่ใช่ไม่ใช่
คนละซีซีเออ
กูไม่ต้องแสดงอะไรแล้ววะเงี้ยวชี้แห่
คนละอันใช่ไหม
ครับ
เงี้ยวเงี้ยวไม่ออกแล้วนะ
ลูกไฟก็ตกใจ
เอา
อ๋อ
วาย ไม่ใช่แต่คนตกใจนะคะ หมาก็ยังตกใจประเทศเนี่ย
อุ้ย นี่ดูนะ
ตอนตอนนี้นี่หนักตามากเลยค่ะ
นักตา
ถ้ากระพือเยอะๆนี่น่าจะเย็นนะคะ
คือไม่ต้องซื้อพัดลม
เออไม่ต้องซื้อพัดลมแล้วค่ะ
เอออารมณ์นี้ไม่ต้องซื้อพัดลมแล้ว
โอ้ โอ้
ตอนนี้ก็อยากดูสภาพตัวเองอยู่นะคะ ว่าเป็นจังไหนแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่เอาให้เอาให้เห็นชัด
โอ้ ยตายแล้ว
ได้ไหมได้ไหม
ๆได้อยู่ได้อยู่
ได้ไหม
ได้
ดูดูดูข้างหลังให้หน่อยดิผมผมข้างหลังให้หน่อย
โอ้ โอ้ย
มันเป็นทรงนี้บอกว่า อ๋ออ๋อมัน มันเป็นเสื้อ
ไปไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่นไป
เอาโอเค
ลูกทั้งสองมาพี่เราเดี๋ยวแม่แม่แม่จะให้เบิกมานี่มานี่มา
เอา โอเคแล้วโอเคแล้ว
โอ้ยไปใส่เรื่องนี้
นี่
เดี๋ยวแม่
ก็อยากอายเพิ่นอีก
แม่เดี๋ยวไปเตรียมคิวเขาก่อน
มานี่ก่อนแล้วแล้วนี่
ทำไมแม่เหวอ
เออ
ออกมาทางนี้หันหันหน้าไป
เราต้องฟ้อนไปด้วยนะ
โอ้
พอแล้วเดี๋ยวทางนู้นจะตื่น เดี๋ยวเราต้องไปเช็คคิวเราก่อนว่าเราแสดงตอนไหน เอาแม่แม่เดี๋ยวก็ต้อง เดี๋ยวก็ได้วิ่งเข้าห้องน้ำอีกหรอ
แม่เมื่อกี้เป็นอย่างต้องถอยหลังออกมาอย่างสิ ฮะ
ถามเนี่ยความรู้สึกมันเป็นยังไง
ใครถามเนี่ย
เออ
แม่กระเพาะแล้วแม่เป็นกระเพาะแล้ว กระเพาะปัสสาวะคุณแม่ แย่แล้วล่ะ
เดี๋ยว เจ้าต้องขึ้นไปบอกว่าวันนี้จำลองบันเทิงศิลป์ไม่สบาย
อืม
เราต้องพูดแบบนั้นเด้อ
ค่ะ
ครับ
กระสั้นนะ
เอาเอาแม่แม่
หัวยังเดี๋ยวนี้
แม่ต้องขึ้นไปแสดงนำเด้
ใช่คือแม่
เอาแม่สุด เดี๋ยวค่อยจะขึ้นไปบอกว่าคณะจำลองบันเทิงศิลป์มาถึงแล้ว แต่ว่าหัวหน้าน่ะ ไม่ค่อยสบาย
อ่าเพราะนั้นเชิญพบกับ ชุด
จำลองบันเทิงศิลป์
เอ่อ พบกับอะไรนะพบกับทีมงาน
จ้า
พบกับทีมงานเอาเออ
โอ้
เดี๋ยว
เอาเอาเออ
คนอื่นนะมาเท่าไหร่หรอกคุณลูก แต่คุณลูกสองคนนะต้องระวังแม่ คนอื่นเขาอาจจะไม่ ไม่อันนี้แม่
ยังไงล่ะคุณแม่
โอ้ยลูกลูก
ว่า
เอาหมวก
โอ้ยเอาออกมาได้ เอาออกมาได้
เอาเอาดิเกิดดิ
โอ้ยแม่แค่นี้ผมก็เขินจะแย่อยู่แล้ว
โอ้ยเราคิดจะเป็นศิลปินมาต้องเขินหรอกคุณลูก
เออมันหนาวมันหนาวเพียลมมันแรงไหมเห็นลม
แม่ แม่ไม่อายชาวบ้านเขาเหรอแม่
เอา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 อีแม่คอยบัดนี้เอา เอาโอ้ยเนาะ
แล้วอายเรื่องอะไรคะคุณลูก
แม่ไม่อายแทนลูกบ้างเหรอแม่
<laughs> ไม่ ก็เราจัดอยู่แล้วแล้วทำไม
โอ้ยจักผมจักอีหยังปิดหน้าปิดตาอยู่
อายทำไมล่ะคุณลูก โอ
มั้นมันเป็นบทบาทเป็นหน้าที่เนาะแม่เนาะ
ยไปลึก ใช่เป็นหน้าที่ของลูกต้องเลี้ยงแม่ค่ะ
เออ
ถูกไหมคะ แต่ตกลงนี่สงสัย แพมเพิร์สแม่บริใส่มาซ้ำ
นั่นนั่นนั่น
นั่นไง ต้อง ต้องจัดแพมเพิร์สด่วนแล้วล่ะคุณแม่
เอาแพมเพิร์สหลังรถเนี่ย
โอ้ยไม่ได้เอามาด้วย
เอา
เออสิหัวบ่ขึ้นละบัดนี้
เอาอีแม่ก่อน โอ้ยแล้วถ้าเป็นถ้า
เป็นจังใดเดี๋ยวนี้แม่มันเป็นจังใด
ถ้าเป็นแถวบ้านนี้ให้ทุบหลังเนี่ยแม่ถ้าหัวไม่คืนนี่แม่
บอกอาการมาสิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาต้องทุบละ มาต้องทุบละ
โอ้
โอ๊ย
มันต้องทุบ
ย
ลูกสาวข่อยคนนี้นะจะต้องเอิ้นชื่อตัวเองให้ถูกเด้อลูกเด้อ
หลังเด้
จ้า
แต่คน
ลิต้าบันเทิงศิลป์ค่ะ
เจ้า
เฮ้ยแล้วทำไมยึดยึดวงล่ะยึดวงแม่ไม่ได้
เอานามสกุล
อะไรนะ
อ๋อ
นามสกุลลิต้าบันเทิงศิลป์ไง
ไม่ได้
เอาก็วงจำลองบันเทิงศิลป์ไง
อ๋อเอาเอาแค่นามสกุลใช่ไหม
ใช่
ตกลงเจ้าจะแยกวงกับแม่หรือไม่แยก
ไม่ได้แยกอยู่วงเดียวกันค่ะ
มันเป็นเหมือนค่ายมวยมันเป็นเหมือนค่ายมวย
แต่ว่า
นามสกุลนามสกุล
ที่ต้องมีนามสกุลเด้ ที่อย่างแบบนี้โอ้
นามสกุล
เอาโจโจเตรียมตัวยังเนี่ยเตรียมตัวหรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวโจ้เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมตัวไปเตรียมตัว
ไปหาบอสนุ
ไปหาบอลนู้นบอลนี้
เร็วเร็ว
โอ้กูดิสิตายกว่า ว่าเจ้าก็เป็น อาจารย์
โอ้ย แล้วเจ้าก็เฮ็ดไปเนาะ
แม่แม่ต้องขึ้นไปแสดงด้วยนะไม่ใช่มาหัวเราะแบบนี้นะแม่
แม่ต้องขึ้นไปร่วมแสดงเด้
เออแม่แม่ต้องขึ้นไปแสดงด้วยนะ
ได้ไหมอันนี้ต้องต้อง
ได้ไหมได้ไหม
ก็ก็
ถามก่อนว่าได้ไหม
ก็ไม่รู้อะ <laughs> ตอนนี้นะแม่ก็ทำใจลำบาก
เดี๋ยวพี่สู้จะแสดงเป็นเป็นรับบทแม่
อ่า
แม่ก็เป็นเพื่อนของแม่อีกทีหนึ่งโอเคไหม
เออ
โอเค
คอยปลอบโยนมีหน้าที่แค่นี้โอเคไหม
เออ ปลอบ
แต่
เวลาปลอบโยนเนี่ยนะห้ามหัวเราะนะ
โยน ปลอบโยนเพื่อนเด้
อ๋อ
ปลอบโยนเพื่อนนะเป็นเพื่อนกันนะ
ปลอบโยนเพื่อนแม่มีหน้าที่เป็นศิลานีปลอบโยนเพื่อนเด้
อันนี้รับบ่ได้
ใช่ต้องรับบทเป็นเพื่อนกันนะ
โอ้ยเจ้าก็บ่ เจ้าก็บ่เตรียมแม่เลย
เอานี่เดี๋ยวเตรียมแล้ว
ก็นี่ไงก็มาเตรียมอยู่นี่ไง
วันนั้นแม่ให้โจทย์ผมยังไงเจ้าไม่ต้องเฮ็ดหยัง เจ้าเด้าเป็นอาจินแม่ให้โจทย์ผมซ้ำนี่
แต่ว่า แต่ว่าห้ามบ่ให้แม่หัวเราะนี่ก็ไม่รับปากค่ะคุณลูก
เออ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่ก็เล่นไปตามบทนั่นแหละค่ะ
นะครับ แม่แม่แสดงความเห็นอกเห็นใจเพื่อนแค่นั้นเอง
ใครแต่งหน้าให้เนี่ย
อะไรนะคะ
ใครแต่งให้หรือแต่งเอง
โอ้ <laughs> จะมีปัญญาแต่งเหรอคะ
โอ้คนนั่นบ่
บอสนุกกับบอสแนนค่ะเป็นคนแต่งให้
โอ้โห อันนี้นมหรือมะพร้าว
โอ้ย
มันสิแตก สิบท่านขึ้นเวที
อย่าหยุมแรงไหมล่ะ โอ้ย โอ้ยแม่ก่อย โอ้ยเนาะ เอาเอา
เอาน้องพลอยก็แย่แล้ววันนี้
หลานก็เป็นบัดนี้หลานก็เป็นบัดนี้เอา
น้องพลอยแย่แล้ว
โอ้
โอ้ยพลอยหัวเราะไหมอุ้ยแต่แม่ว่า
โอ้นี่เห็นไหมต้องบอกว่ายูทูบเบอร์นี้เดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องก่อน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยูทูบเบอร์นี้เปลี่ยนกันมา
ไม่ไม่
เรียงหน้ากันมาประมาณสามสิบห้าช่อง ถึงถึงสี่สิบช่อง ของของข่อยมันคือบนนิ่งวะ
อ๋อเจ้าเฒ่าแล้ว
เอาเตะ
เจ้าเฒ่าแล้วเจ้าตรงงาน
เอา ผิดมันเริ่มจากตรงนี้ไปแล้วเราก็ไปเรื่อยๆเนี่ย
เออนั่นแหละมันจังบ่ซ้ำกัน
เอา
ของเจ้าเฒ่าแล้วเจ้าตรงงาน
ขอเสียงปรบมือดังๆกับการแสดงชุดสับมาดิพิษนะครับอรจนาบาเหลาและก็
เอาแม่จะถึงคิวแม่แล้วเด้
วรชัย
จะถึงคิวแม่ขึ้นไปบอกว่าต้องกราบขออภัย
สอนศิลป์นะครับ ครับผมขอบคุณนะครับผม
เอ่อ เอฟซีที่รอคอยการแสดงของ
ที่จบไปเมื่อกี้นะครับเป็น ภาพฟอนที่ได้
จำลองบันเทิงศิลป์
ไป
จ้า
ฝึกหัดกับคุณแม่
เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ย
บุญช่วงเด่นดวงนะครับพี่น้องเนาะว่านี่หมอลำผู้ยิ่งเคยนั่งบ่ได้
หัวหน้าวงไม่สบาย ก็เลยต้องจัด
นะครับ
ส่งทีมงานเข้ามาแทน
สิจ้าเอผมว่าสนะ
แต่ว่าก็สังกัดคณะจำลองบันเทิงศิลป์เช่นเดิม
ก็เลยนะครับท้าสุดท้ายบ่ได้บ่ได้
บอกว่างี้จำได้ไหมนี่
บ่ได้เป็นลูกเอกไปเนาะนะครับเดี๋ยวติดตามกันในช่วงเวลาไป
หัวอยู่บ่เศร้าบัดนี้
เอาอีกแล้ว
พอกันอยู่งานเวลาไป
เอาอีกแล้ว
โอ้ยนะ
งานเจ้าภาพนะครับผมเพราะว่าชุด
หัวอีกแล้ว
บอกว่าทีม
ถึงน้อย
ผู้จัดการวงไม่สบายส่งทีมงานมาแทนบางทีเด้อแม่เด้อ
นะครับผม บ่ว่ากันเนาะนะครับ
แล้วก็มีหน้าที่ปลอบประโลม
ครับขอเสียงปรบมือกับการแสดงชุดนี้จากชาวมาดิพิษแล้วก็วันนี้มี
ปลอบประโลมเพื่อนแค่นั้นพอ
ชามาริพิษอยู่
ท่านประธานของเราจะมอบนะครับรางวัลให้
บุญเสื้อ
แม่แม่จัดทรงผมให้หน่อยแม่
โอ้โหวันนี้นะครับ
เอา เอา
นี่ไง
เอาแม่ก็เป็นห่วงลูกไหม
เราได้
ไม่เอามาข้างหน้า
ไม่เอามา
อรรถรสนะครับได้
อ๋อมันต้องสะบัดไปข้างหลังบ่
เออเพราะมันมีหน้าม้าจะเอามา
บรรยากาศของ
อ๋อมันมีมันมีมันมี
ทำไมยงหึง
ชมการฟ้อนนะครับของเป็นการ
ครึ่งเป็นหน้าม้าอยู่แล้ว
อืม
เอา
อนุรักษ์
แล้วเจ้าจะให้มาปกทำไมนมน่ะ
มาทำไม
อีสานบ้านเรา
เออ
ต้องให้เขาเห็นนม
นะครับ ที่ของ
อ๋อโอเคครับ
เอายืดยืดยืดเออ
ที่นะขอบคุณวันนี้โดยการผลิตโดยการแสดงโดยจากคุณวัชรีปฏิพิษนะครับและลำดับต่อไปวันนี้ท่าน
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยเนาะ
ผู้เกียรติที่เคารพครับ
เมื่อกี้เนี่ยมีคนถามว่าเอ้าวีออสก็มา
ซึ่ง นี่คือวันสำคัญ อะไรเอ่ยครับ
เห็นฉันเป็นวีออสว่าสัน โอ
คริสต์มาส้
ยเนาะ
และนอกจากคริสต์มาสแล้ว
กูเหี่ยวเหี่ย จะจ้องแล้ววะ
ยังมีความสำคัญกับ
จ้างหัวกูดอก
พี่น้องเรา
เดี๋ยวกูจะไป
ท่านหนึ่ง
ซักเอาเองวะ
สองสอง
โอ้
สองท่านฉลองครับอันนี้เราไม่ได้โกย
ดู
สองคนโกสองคน
ไม่เราต้องไปไปนู่นเปล่า
ครับ
ต้องไปทางนู้นต้องไปเตรียมคิวงานเด้
ขอเสียง
เดี๋ยว ให้แม่ขึ้นไปประกาศก่อนไหน
ปรบมือต้อนรับ นะครับวันนี้
เออ
คุณเซนไม่เอาได้เพราะว่าคณะคอย
เป็นวันสำคัญวันเกิดของ
อ๋อ
พี่อ๋อ ดี ไอ วาย
อ๋อมีมีของพี่
เดี๋ยวให้เขาก่อน
และ
อ๋อด้วย
น้องที
ให้เขาแสดงก่อน
น้องทีนะน้อง
อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเตรียมคิวท่านนั้น
ค่ะขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเตรียมคิวก่อน